และยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่มีจิตคิดประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียน มันก็จะยิ่งทำให้เรานั้นเป็นทุกข์มาก คนที่มีจิตคิดประทุษร้าย เช่นเวลาที่เราเตือนเขา แนะนำเขา เขาก็จะไม่พอใจ ก็จะคิดกับเราไม่ดี เขาก็จะคิดไปในทางที่พยาบาทเบียดเบียนเรา ทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์จากการคิดประทุษร้าย จากการคิดไม่ดีของเขา เมื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว ก็จะทำให้เรานั้นรู้สึกอึดอัด เราจะคิดจะทำอะไรมันก็อึดอัดไปหมด ฉะนั้นเวลาที่เราต้องอยู่กับคนที่มีจิตคิดประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียน มันทำให้เรานั้นมีแต่ความทุกข์ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับผมเองก็จะมาตอบคำถามของคุณผู้ชมอีกเช่นเคย ซึ่งเป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามามากเช่นเดียวกัน ก็คือคบกับคนผิด ชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี ทุกวันนี้ชีวิตมีแต่ความทุกข์ เรียกว่าอยู่กับความทุกข์ทุกวัน มีวิธีไหนบ้างที่จะนำพาชีวิตให้ออกจากตรงนี้ได้ ออกจากความทุกข์ตรงนี้ได้ มีวิธีไหนบ้างที่จะปล่อยวางได้ ซึ่งผมเองก็จะมาแบ่งปันตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเราควรจะปล่อยวางจากเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เพราะมีหลายๆท่านเองอาจจะมีสามีผิด อาจจะมีภรรยาผิด คือไปคบหาคนที่ไม่ดี เจอเขาสวย เจอเขาหล่อ ก็คบหาเลย สุดท้ายพอมาอยู่ด้วยกัน ชีวิตก็มีปัญหา ชีวิตก็มีแต่ความทุกข์ ไม่เป็นเหมือนอย่างที่คบกันตอนแรก คบกันใหม่ๆ ซึ่งในช่วงคบกันใหม่ๆ เขาก็ยังไม่ออกลาย เขาไม่พูดโกหก เขาไม่ด่าว่า เขาไม่พูดส่อเสียด เขาไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่เป็นชู้ ไม่นอกใจ เขาไม่เอาเงินของเรา ไม่หลอกลวงเรา แต่พออยู่กันได้สักพัก อยู่กันได้ไม่นาน เขาก็เริ่มออกลาย เริ่มหลอกลวงเรา หลอกเอาเงินเราบ้าง หรือไปประพฤติผิดในกาม ไปเป็นชู้นอกใจ แล้วก็โกหก หลอกลวง เมื่อเราจับได้ ก็จะพูดกับเราด้วยคำหยาบคาย พูดกระทบกระเทียบ พูดด้วยอารมณ์โกรธมีโทสะ เมื่อต้องเจอกับคนแบบนี้ ต้องอยู่กับคนแบบนี้ เราควรทำอย่างไร ปัญหาในเรื่องนี้นะครับผมเองก็จะแบ่งเป็น2เรื่องด้วยกันก็คือในเรื่องที่เราเองนั้นมีสามีหรือมีภรรยาแล้วคบกับคนรักของเราแล้วและอีกเรื่องหนึ่งหลายๆท่านเองที่ยังไม่คบหาใครยังไม่มีคู่ชีวิตก็จะมีข้อคิดข้อธรรมได้พินิจพิจารณาก่อนที่จะไปคบกับใครตกลงปลงใจกับใครเราเองก็จะได้รู้ทันคนจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจมานั่งเสียใจในภายหลังซึ่งข้อคิดธรรมะในเรื่องแรกนี้นะครับก็คือคุณผู้ชมนั้นมีคู่ชีวิตแล้วอยู่ด้วยกันแล้วแต่ชีวิตนั้นก็เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีเพราะเราไปคบหาคนผิดคนผิดหรือคนพาลคนไม่ดีในตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าผู้ที่มีกายมีวาจาและใจไม่สะอาด จะเรียกว่าคนพาลหรือคนไม่ดีนั่นเอง กายวาจาใจไม่สะอาดเป็นอย่างไร ในเรื่องของใจไม่สะอาดนี้นะครับก็คือเขาเป็นคนที่มีความโลภเพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น คือไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของคนอื่นเขาก็จะเป็นคนที่มีความโลภอยากได้ของคนอื่นไม่รู้จักพอเมื่อเขามีความโลภมีความคิดที่อยากจะได้ของคนอื่น มันก็จะนำพาความทุกข์ความเดือดร้อนมาสู่เราด้วย และยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่มีจิตคิดประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียน มันก็จะยิ่งทำให้เรานั้นเป็นทุกข์มาก คนที่มีจิตคิดประทุษร้ายเช่นเวลาที่เราเตือนเขาแนะนำเขาเขาก็จะไม่พอใจก็จะคิดกับเราไม่ดีเขาก็จะคิดไปในทางที่พยาบาทเบียดเบียนเราทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์จากการคิดประทุษร้ายจากการคิดไม่ดีของเขาเมื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็จะทำให้เรานั้นรู้สึกอึดอัด เราจะคิดจะทำอะไรมันก็อึดอัดไปหมดฉะนั้นเวลาที่เราต้องอยู่กับคนที่มีจิตคิดประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียนมันทำให้เรานั้นมีแต่ความทุกข์ และอีกประการหนึ่งเขาเป็นคนที่มีความเห็นผิด คือไม่เชื่อในเรื่องของกรรมดีกรรมชั่วไม่เชื่อว่าการให้ทานนั้นมีผลไม่เชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามีหรือไม่เชื่อแม้กระทั่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้เองโดยชอบเขาก็จะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ฉะนั้นในเรื่องของการทำดีทำชั่วเขาก็จะไม่มีเขาก็จะไม่เชื่อ เมื่อเขาไม่เชื่อในเรื่องของการทำดีทำชั่ว ชีวิตของเราเมื่อต้องอยู่กับคนเหล่านี้ เราก็เลยพลอยทุกข์ไปด้วยเพราะเขาจะทำแต่เรื่องไม่ดีทำแต่เรื่องชั่วทำแต่เรื่องที่ผิดศีลธรรมดังนั้นถ้าเราต้องอยู่กับคนที่ใจไม่สะอาดมันก็ทำให้เรานั้นเป็นทุกข์ไปด้วย หรือเขาเป็นคนที่กายไม่สะอาดอย่างเช่นเขาเป็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ ชอบยิงนกตกปลา ชอบทำร้ายผู้อื่นชอบเบียดเบียนผู้อื่นทั้งสัตว์และมนุษย์ชอบแกล้งชอบทรมานชอบทำร้ายผู้อื่น การกระทำแบบนี้เป็นกายไม่สะอาด นำพาให้เราเองเกิดความทุกข์ใจ พอเขาไปกินเหล้าเกิดความโกรธเกิดความเกลียดใครเขาก็จะไปทำร้ายคนอื่นเขาก็จะไปเบียดเบียนคนอื่นไปหาเรื่องคนอื่น เราผู้เป็นสามีหรือเป็นภรรยาก็ต้องมาทุกข์ใจเพราะเขาเพราะว่าเขากายไม่สะอาดหรือบางทีกายไม่สะอาดของเขาเป็นคนที่ชอบเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมยเช่นเจอของของใครในบ้านก็ดีในป่าก็ดี เขาก็จ้องจะเอามาโดยที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ก็ไปหยิบไปจับของของเขาหรือตั้งใจจะเอาของของเราเราอุตส่าห์หามาทำงานมาเราอุตส่าห์เก็บเงินกว่าจะได้เขาก็มาตั้งใจที่จะลักขโมยซึ่งสามีหรือภรรยาที่อยู่ด้วยกันจะมีแบบประเภทนี้ที่ภรรยาบางคนนั้นชอบหยิบจับเอาเงินของสามีโดยไม่บอกหรือขโมยเงินสามีก็มีหรือสามีบางคนชอบลักขโมยเอาเงินภรรยาไปกินไปเที่ยวไปให้ผู้หญิงอื่นหรือภรรยาบางคนก็ขโมยเงินของสามีไปปรนเปรอกับชายอื่นแบบนี้ก็มีเช่นกัน ฉะนั้นเมื่อเราต้องอยู่กับคนแบบนี้คนพาลคนไม่ดีแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดความทุกข์หรือภรรยาสามีบางคนชอบประพฤติผิดในกามมีสามีอยู่แล้วไม่พอไปที่ทำงานไปเจอคนที่ดีกว่าไปเจอคนที่รวยกว่าก็ประพฤติผิดในกามหรือสามีบางคนออกไปทำงานไปเจอคนที่สวยกว่าไปเจอคนที่ดีกว่าก็ประพฤติผิดในกามนอกใจภรรยา คู่ชีวิตแบบนี้ปัจจุบันนี้ก็มีเช่นเดียวกันและมีเยอะด้วยฉะนั้นเมื่อเราเองต้องทนอยู่กับสามีหรือต้องทนอยู่กับภรรยาแบบนี้มันก็จะมีแต่ความทุกข์เพราะว่ากายของเขาก็ไม่สะอาด หรือบางคู่ก็เป็นผู้ที่มีวาจาไม่สะอาดคือการพูดนั่นเองคือสามีบางคนชอบพูดโกหก หรือภรรยาบางคนก็ชอบพูดโกหกเช่นกันชอบพูดหลอกลวงทำไม่ดีก็บอกไม่ได้ทำรู้ก็บอกไม่รู้เป็นผู้ที่ชอบพูดโกหกทั้งที่ก่อนคบกันนั้นก็ไม่โกหกแต่พออยู่ด้วยกันเริ่มออกลายก็เริ่มพูดโกหกโกหกยังไม่พอบางทีก็ชอบนินทาหรือชอบพูดส่อเสียดผู้อื่นเอาเรื่องฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายนู้นเอาเรื่องของคนนู้นมาบอกฝ่ายนี้ยุยงให้คนเขาแตกแยกกัน ยุยงให้คนทะเลาะกัน เห็นใครสามัคคีกันไม่ได้ก็จะยุให้เขาแตกกัน เช่นญาติพี่น้องเราสามัคคีกันอยู่แล้วพอเรามีสามีภรรยาคนนี้ก็มาพูดยุยงให้ครอบครัวของเรานั้นแตกแยกกันหรือสามีภรรยาบางคนนั้นชอบพูดคำหยาบ ชอบพูดคำแสบๆเผ็ดๆชอบพูดกระทบกระเทียบ ชอบพูดด้วยความโกรธ เมื่อเราต้องอยู่กับคนที่พูดแรงๆพูดด้วยความโกรธชอบด่าเราแรงๆเราก็เป็นทุกข์เป็นธรรมดาชีวิตอยู่กับคนแบบนี้มีแต่ความเครียดมีแต่ความทุกข์ซึ่งแต่ก่อนเขาก็จะพูดหวานกับเราคบกันใหม่ๆพออยู่นานๆเขาก็จะเริ่มออกลายพูดกระทบกระเทียบแดกดันเราสารพัดเรื่องหยิบยกขึ้นมาพูดทำให้เราเกิดความเสียใจเกิดความทุกข์ใจยิ่งเรื่องในอดีตเรื่องแฟนเก่าเรื่องที่เราเคยทำผิดพลาดเขาจ้องที่จะนำมาพูดกระทบกระเทียบนำมาพูดให้เรานั้นเกิดความทุกข์ใจเกิดความเสียใจ ถ้าเราต้องเจอกับคนแบบนี้ชีวิตนั้นเหมือนตายทั้งเป็นหลายๆท่านนั้นต้องเจอกับคนแบบนี้ทุกวันนี้การใช้ชีวิตก็เลยไม่มีความสุขและอีกประการหนึ่งคู่ชีวิตบางคนสามีบางคนภรรยาบางคนนั้นชอบพูดเพ้อเจ้อชอบพูดไร้สาระเป็นคนที่พูดแล้วไม่มีประโยชน์ชอบพูดเล่นเกินไปไม่มีที่มาที่ไปฉะนั้นการพูดเล่นเกินไปการพูดคำที่มันไม่มีประโยชน์การพูดเพ้อเจ้อไร้สาระจึงทำให้คำพูดนั้นมันไม่น่าเชื่อถือการอยู่กับคนแบบนี้มันก็เป็นทุกข์เช่นเดียวกันนี่คือการที่เราต้องทนอยู่กับคนที่กายวาจาและใจไม่สะอาด เราเลือกคนผิดคบคนผิดชีวิตมันก็เลยเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี เมื่อเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีชีวิตของเราในแต่ละวันใช้ชีวิตก็มีแต่ความทุกข์ชีวิตมันไม่มีความสุขจะคิดจะทำอะไรมันก็ไม่มีกำลังใจไม่มีพลังใจเพราะคู่ชีวิตของเรานั้นเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเราเองจะทำตามจะคิดตามจะพูดตาม มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันก็เลยไม่ไปในทางเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเราต้องคิดทำพูดอยู่คนเดียวไปในทางที่ดีคนเดียวแต่เขาคิดพูดไปในทางที่ไม่ดีมันจึงไปคนละทาง เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเทวดาอยู่กับผี ชายผีอยู่กับหญิงเทวดาชายเทวดาอยู่กับหญิงผีอีกฝ่ายนั้นเป็นคนทุศีลเป็นคนไม่มีศีลมีธรรมอีกฝ่ายอยู่ในศีลในธรรมดังนั้นมันก็เหมือนเทวดาอยู่กับผีชีวิตมันก็เลยมีแต่ความทุกข์แล้วเมื่อเราต้องอยู่กับคนแบบนี้เรียกว่ากลืนไม่ได้คายไม่ออกเรายังไม่ได้เลิกกันยังออกจากกันไม่ได้ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพราะบางท่านเองก็ยังมีพันธะอาจจะมีลูกอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองอาจจะมีบ้านรถหรือสิ่งที่ต้องข้องเกี่ยวกันนะอาจจะทำบริษัทร่วมกันมีหนี้สินร่วมกันยังต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้อีกนานหรือตลอดชีวิต ควรจะทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตนั้นมีความสุขบ้าง ชีวิตจะได้เดินต่อไปได้บ้าง ชีวิตจะได้มีทางออกบ้าง พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เมื่อเราเจอคนที่กายวาจาใจไม่สะอาด เขาคิดทำพูด เบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนตัวเรา เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย เมื่อเจอคนแบบนี้ เราต้องกลับมาสำรวมที่เรา คือเราเองจะต้องไม่คิดอกุศลเลย เมื่อเขาคิดไม่ดีกับเรา พูดไม่ดีกับเรา ทำไม่ดีกับเรา สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ ไม่คิดไม่ดีตอบ เราจะต้องละความคิดอกุศลให้ได้ คือไม่คิดไม่ดีกับเขา เขาจะด่า เขาจะว่าเรา เขาจะทำไม่ดีกับเรา หรือคิดประทุษร้ายกับเรา เรามีหน้าที่ไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทเขา เราให้อภัย เรามีความเกื้อกูล เราต้องมีความเมตตาให้ได้ นี่คือทางออกของเรา เพราะถ้าเมื่อใดเราโกรธตอบ เราคิดไม่ดี เราไปพูดไม่ดี ทำไม่ดีตอบ เราจะเป็นผู้ที่สร้างวิบากกรรมให้กับตัวเอง และสิ่งที่จะตามมาก็คือ มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก และตัวเราเองก็กลายเป็นคนพาลไปเหมือนกับเขาด้วย ฉะนั้นอย่าคิดอย่าพูดอย่าไปกระทำในทางที่ไม่ดีเป็นอันขาด อย่าไปตอบโต้เหมือนที่เขากระทำกับเรา เขาด่าเรา เขาว่าเราตำหนิเรา เราไม่คิดอกุศลกับเขาเลย วิธีที่จะทำให้ตัวเองมีความเกื้อกูล มีความเมตตา ไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทเขา ก็คืออยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจให้ได้ อยู่กับอิริยาบถ ไม่ว่าเราจะเดิน จะยืน จะนั่ง หรือจะนอน ให้อยู่กับอิริยาบถนี้ เราทำงานก็อยู่กับการทำงาน เรากินข้าวก็อยู่กับการกินข้าว เราทำงานบ้านก็อยู่กับการทำงานบ้าน หรือที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอยู่กับกายคตาสติ ตั้งจิตไว้ที่กายคตาสติ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับกาย อยู่กับเวทนาปิติ อยู่กับจิตหรืออยู่กับธรรม ที่ตรงนี้เป็นที่ปลอดภัย ทำให้เรานั้นดับความคิดที่เป็นอกุศลได้ ดับการผูกเวรผูกพยาบาทได้ เราจะได้ไม่เป็นคนพาลเหมือนเขา เพราะถ้าเขาสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด เมื่อถึงเวลาเขาก็จะได้รับผลแห่งกรรมนั้น เราจะไม่ได้รับเหมือนเขา เพราะเราไม่ไปผูกเวรผูกพยาบาท เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติตรงนี้เป็นทางดับกรรม เป็นทางสิ้นกรรม เป็นทางดับทุกข์ด้วย ยิ่งถ้าเราเห็นเขาคิดไม่ดี ทำไม่ดี พูดไม่ดีกับเรา แล้วเขายังไม่ได้รับวิบากกรรม รับผลแห่งการกระทำนั้น เราเองก็ไม่ต้องไปสาปแช่งเขา ไม่ต้องไปคิดไม่ดีกับเขา เพราะวิบากกรรมนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสแล้วว่า วิบากกรรมมันจะส่งผลอยู่3อย่าง คือวิบากถ้าเขาคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีแล้วถ้ามันไม่ส่งผลณปัจจุบันถ้ามันไม่ส่งผลทันควัน มันก็จะรอส่งผลในเวลาต่อมา และในเวลาต่อมาอีกคือวิบากกรรมนี้มันจะส่งผลอยู่3แบบ ฉะนั้นเราเองไม่ต้องไปทำอะไรมีหน้าที่ไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทไม่โกรธไม่แค้นมีความเกื้อกูลมีความเมตตาต่อเขานี่คือหนทางที่จะทำให้เรานั้นไม่ทุกข์และก็จะมีความสุขได้ณปัจจุบัน ส่วนประการที่2ก็อยากจะแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องที่หลายๆท่านเองยังไม่มีชีวิตคู่หรือกำลังคบหาใครสักคนกำลังอยากจะได้สามีกำลังอยากจะมีเมียอยากจะมีภรรยาสักคนหนึ่ง เราควรพินิจพิจารณาคนที่เราจะคบหาคนที่เราจะเอามาเป็นสามีหรือคนที่เราจะเอามาเป็นภรรยานั้นมีหลักในการพินิจพิจารณาอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการที่เราหาคู่แท้การที่เราหาคู่สร้างคู่สมหรือที่พระองค์เรียกว่าคู่บุพเพสันนิวาส ชายหญิงนั้นจะต้องประกอบไปด้วยองค์4ประการนี้ คือ 1. ชายหญิงจะต้องเป็นผู้ที่มีศรัทธาเสมอกัน 2. ชายหญิงจะต้องเป็นผู้ที่มีศีลห้าเสมอกัน 3. ชายหญิงจะต้องเป็นผู้ที่มีจาคะเสมอกัน 4. ชายหญิงจะต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาเสมอกัน การมีองค์4ประการนี้มีศรัทธามีศีลมีจาคะและมีปัญญา จะทำให้คู่สามีภรรยานั้นอยู่ด้วยกันอย่างยืดยาวมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก แล้วศรัทธาเป็นอย่างไร ในเรื่องของศรัทธานี้ก็คือการศรัทธาในพระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะพระพุทธเจ้านั้น ท่านเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ท่านเป็นผู้ที่สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายท่านรู้จักจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ และท่านเป็นผู้ที่มีกายวาจาใจสะอาดเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ฉะนั้นถ้าเราไปเจอผู้ชายหรือไปเจอผู้หญิงที่เขามีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเขาก็จะเป็นผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์มีกายวาจาใจสะอาดอย่างแน่นอนเราเองคบหากับเขาแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะชักชวนเราไปในทางที่ผิดเช่นไปนับถือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไปนับถือรุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์หรือพาเราไปบนบานศาลกล่าวในที่ต่างๆเพราะการกระทำแบบนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็นการกระทำของคนที่มีความกลัว เป็นการกระทำของคนที่ไม่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าคือเขาไปศรัทธาสิ่งอื่นไม่ได้มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคงอย่างไม่หวั่นไหวเพราะผู้ที่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคงแล้วเขาก็จะเป็นผู้ที่พึ่งตนพึ่งธรรมเป็นผู้ที่มีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะจะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนี่คือคนที่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเมื่อเราเจอคนแบบนี้คบหากับคนแบบนี้ เราเองก็จะได้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในศาสนานี้อย่างมั่นคง ส่วนคนที่มีศีลห้าก็คือคนที่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่เป็นชู้นอกใจไม่พูดโกหกและไม่ดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อันนี้เป็นภัยเวรห้าประการที่เขาละได้ที่เขาไม่กระทำ เมื่อเขามีศีลห้าบริบูรณ์เราคบหากับคนที่มีศีลแบบนี้เราเองก็จะไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจในภายหลัง 3. เป็นผู้ที่มีจาคะ จาคะก็คือความเสียสละการรู้จักแบ่งปันการรู้จักการให้รู้จักจำแนกแจกทานให้แล้วไม่เอาคืนไม่อยากได้คืนเป็นผู้ที่ให้ทานหรือให้ของสละของเพื่อละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิตให้ทานเพื่อปรุงแต่งจิตประดับจิตเป็นผู้ที่มีความเสียสละ เราอยู่กับคนแบบนี้เราคบหากับคนแบบนี้คนที่รู้จักการให้รู้จักเสียสละเราเองก็จะไม่ทุกข์ใจเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ตระหนี่เพราะถ้าเราไปคบหากับคนที่ตระหนี่เขาก็จะมีความห่วงกั้น การห่วงกั้นนี้จะนำพาให้ทะเลาะกันทำร้ายกันตบตีกันฆ่ากัน นี่เกิดจากความตระหนี่ฉะนั้นถ้าเราหาคนที่มีจาคะละความตระหนี่ได้จะทำให้การใช้ชีวิตคู่ของเราก็มีแต่ความสุข และอีกประการหนึ่งก็คือปัญญา ปัญญานี้ก็มีหลายระดับ อย่างการใช้ชีวิตคู่เราพินิจพิจารณาคนที่คิดทำพูดแล้วไม่เบียดเบียนตัวเขาเองไม่เบียดเบียนเราไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย ไม่ทำให้เราลำบากไม่ทำให้ตัวเขาลำบากไม่ทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบากเราเจอคนที่มีปัญญาแบบนี้คิดทำพูดไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากการใช้ชีวิตคู่นั้นก็จะมีแต่ความสุขความเจริญและการมีปัญญาแบบนี้ก็จะนำพาให้ทั้งคู่นั้นก้าวไปสู่การรู้อริยสัจสี่ซึ่งเป็นหนทางที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานนั่นเองครับนี่คือหลักในการพินิจพิจารณาในการหาคู่ชีวิตหรือในการที่จะคบหาคน แต่เราเองก็ต้องมีศรัทธา มีศีล มีจาคะ และมีปัญญาก่อนที่เราจะไปหาคนที่มี4ประการเหล่านี้ เพราะถ้าเราไม่มี4ประการเหล่านี้ เราเองพยายามหาคนที่มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ และมีปัญญา เราเองก็อาจจะหาไม่เจอก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ลงมือปฏิบัติเองก่อน เราก็จะไม่รู้ว่าคนที่มีศรัทธาเป็นอย่างไร มีศีลห้าเป็นอย่างไร มีจาคะเป็นอย่างไร และผู้ที่มีปัญญานั้นเป็นอย่างไร ฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติเอง สำรวมเองทั้งกายทั้งวาจาและใจ เราก็จะรู้ด้วยตัวเองว่าคนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดี เราเองจะได้เลือกหาคู่ที่เรียกว่าคู่บุพเพสันนิวาส ส่วนท่านใดที่เลือกผิดพลาดไปแล้ว ก็พยายามหันกลับมาสำรวมกาย สำรวมวาจาและสำรวมใจของเราเอง อย่าไปคิดไปพูดไปทำในทางที่ไม่ดี เพราะเดี๋ยวเราเองก็จะเป็นคนพาลไม่ต่างจากเขาครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้เลือกคนผิดชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี ทำให้มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขณปัจจุบันนี้ ก็คงจะได้ข้อคิดในการนำไปปรับใช้ในชีวิตครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ